ไปตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตเธอก็ไม่คิดจะ
ถ่ายอหย่าง
ถ่ายวิว
ถอด ไม่รู้ว่าวันไหนใครจะจากไปถึงทางจะไม่ซ้ำเหมือนกับหลอดไฟสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
พี่น้อง นี่ตอนนี้มา ภูกระแต ภูกระแตนะครับผม อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ เบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่ บรรยากาศสวยบ่ ยามมันร้อนเนาะมาเล่นน้ำ อืม มาก็พวกน้องๆครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศนะครับผม เนี่ย อยู่แถวเขื่อนนะครับ เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนี่ย ติดเขื่อนเลยก็ว่าได้นะครับ ช่วงมันฮ้อนมาเล่น แดดอยู่เด้ครับนี่ เออ แดดมากเลยแหละ แต่ว่ากระมวลเขาเล่นน้ำ อืม เนี่ย เนี่ย มากับพวกน้องๆ พี่น้องเล่นน้ำอยู่ดีๆปลาตายลอยมาไหม นี่อยู่แถวเนี่ย ไม่ใส่ระบบเมื่อกี้เนี่ย อืม ลอยมา คอยก็เลยขึ้นซ้ำ เห็นไหม อืม เดี๋ยวจะนอนจะเล่นมาโอ้บรรยากาศนะ ลมเย็นน้ำเนี่ยครับลมมันมาแบบโอ้เย็น แต่ว่าแดดแดดเนี่ยอยู่แต่ว่าก็ลม ลมเย็นสบาย โขดหิน บ่น่าเชื่อว่าจังหวัดอุบลนี่จะมี มีแบบนี้นำเนาะ
เอา มอง ไปวายไปกลางๆนั่นก็กลับมาว่าได้บักค่านี่ก็ได้ หาตัวมาอยู่ นะเฮียดีนะ ภูกระแต มันนิ่น บ่ โอ้ย สองละร้อย ซาลาเปาซองละร้อยบ่ หัว
หืม
อุ้ยเห็นรถเรา เห็นที่ไหน เห็นรถเราแล้วเนาะเพิ่นเนาะ
สิเรียนเพลงหยัง น้ำเด้อนี่มึงอย่าขวมน้ำเด้อนี่
มันต้องหลุนนี่มา
นี่แต่จังสีแล้วเขาบูมาเลย โตนลุ้มนี่บริยานเลย
เนี่ย เบิ่งเขาเลี้ยงว่าเป็น อันนี้เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งสิบกว่าโตว
หัวสิบตัวเด็กก็ได้ปีละแสนกว่าแล้ว
บางคนเขาเจ้าก็รับจ้างเลี้ยงเด้ แบบพวกนายทุนเขามาซื้อที่ไว้จั่งซี้
อ๋อเขามาเลี้ยงให้เขา
แม่นมารับจ้างเลี้ยง คือจั่งเคยเห็นอันของอัน เจ้าของไร่ทองเลาก็มาซื้อที่แถวอันนี้ ออกไปทางอันเลยอัน
รับจ้างเลี้ยงควายเลี้ยงงัว
อืมที่เลาบักหลายหนึ่งบัดทีนี้เลาก็ให้คน มาอยู่เฝ้าที่เลาอะนะ
เออแม่นอยู่อันทางทางทางอันนี้คือกันทางหน้าน่ะนะเห็นบ่เพิ่นที่ห้องอันอีหยังดอก เกรียงไก อยู่หรืออีหยังนั่นเวกวางนี่เด้ที่เขาเบิดเลย